สวัสดีค่ะ เคยไหมคะที่เราเคยหยิบขวดน้ำขึ้นมาใช้ แล้วไม่กี่นาทีต่อมามันก็กลายเป็นขยะ เสื้อผ้าบางตัวที่เราไม่ได้ใส่อีกแล้ว ถูกพับและก็ทิ้งไปอย่างน่าเสียดาย ในความเป็นจริงนะคะ ขยะเหล่านี้นะคะไม่ได้หมดคุณค่าค่ะ แต่ยังเป็นเพราะเรายังไม่รู้จักว่าจะเปลี่ยนมันยังไงค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของโครงการ U-Turn U-Turn นะคะเป็นโครงการด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่มีแนวคิดหลักคือการเปลี่ยนของเหลือใช้ ให้กลับมามีคุณค่าใหม่อีกครั้ง โดยใช้แนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ Circular Economy ค่ะ เราเชื่อว่านะคะ ปัญหาขยะไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถร่วมกันแก้ไขปัญหาได้ค่ะ ถ้าเราเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมองค่ะ การทำงานของโครงการ U-Turn นะคะ จะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนหลักค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะคือการรวบรวมวัสดุเหลือใช้นะคะ เช่น ขวดพลาสติก เสื้อผ้าเก่าหรือวัสดุที่ไม่ถูกใช้งานแล้วนะคะ จากชุมชน โรงเรียน หรือว่าองค์กรต่างๆค่ะ ขั้นตอนที่2นะคะคือการออกแบบและแปรรูป เรานำวัสดุเหล่านี้นะคะ มาผ่านกระบวนการออกแบบอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่น กระเป๋าของใช้หรือของตกแต่งค่ะ โดยคำนึงถึงความสวยงามแล้วก็การใช้งานจริงนะคะ และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการนำกลับมาใช้หรือสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ หรือจัดจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ ซึ่งช่วยให้วัสดุที่เคยถูกทิ้งนะคะ กลับมามีคุณค่าอีกครั้งค่ะ โดยผลลัพธ์ของโครงการ U-Turn นะคะ ไม่ได้แค่ลดปริมาณขยะในสิ่งแวดล้อมค่ะ แต่ยังสร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน และปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ค่ะ โดย U-Turn นะคะต้องการสื่อสารว่าการรักโลกไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากสิ่งที่ใหญ่ ๆ แต่เริ่มจากสิ่งเล็กๆ รอบตัวเราได้ค่ะ เมื่อคนเลือกที่จะเปลี่ยนขยะก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ และนั่นก็คือความหมายของคำว่า U-Turn ค่ะ U-Turn นะคะจะเปลี่ยนขยะให้เป็นคุณค่าค่ะ เปลี่ยนคุณให้เป็นส่วนหนึ่งในการเปลี่ยนแปลง และมาช่วยกันรักโลกด้วยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ